ชีวิตภายในกำหนดชีวิตภายนอกชีวิตภายนอกจะเป็นอย่างไรขึ้นกับชีวิตภายในครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับมาพบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูล ในรายการ Living Life วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมกิจการบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 7 ด้วยกันนะครับ
กิจการบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 7
ในเวลานั้นเมื่อพวกสาวกกำลังเพิ่มจำนวนขึ้น พวกยิวที่พูดกรีกพากันบ่นติเตียนพวกยิวที่พูดฮีบรู เพราะบรรดาแม่ม่ายของพวกเขาถูกทอดทิ้ง ไม่ได้รับแจกอาหารประจำวัน อัครทูตทั้ง12คนจึงเรียกพวกสาวกมาประชุมกัน แล้วกล่าวว่า การที่เราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้า มัวไปแจกอาหารก็ไม่สมควร เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเลือก7คนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดี เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญา เราจะตั้งให้พวกเขาดูแลงานนี้ ส่วนเราจะอุทิศตัวในการอธิษฐาน และในพันธกิจด้านพระวจนะ คนทั้งหลายก็เห็นชอบกับสิ่งที่กล่าวนี้ จึงเลือกสเตเฟน ผู้เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อและพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับฟิลิป โปรโคลัส นิคาโน ทิโมน ปาลเมนัส และนิโคลาชาวเมืองอันทิโอก ซึ่งเป็นคนเข้าจารีตในศาสนายิว คนทั้ง7นี้ พวกเขาให้มายืนต่อหน้าพวกอัครทูต แล้วอัครทูตก็อธิษฐาน แล้ววางมือบนตัวเขาทั้งหลาย การประกาศพระวจนะของพระเจ้าก็เจริญขึ้น และจำนวนสาวกก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในกรุงเยรูซาเล็ม และพวกปุโรหิตจำนวนมากก็มาเชื่อถือ
พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องการแจกทาน มีข้อสังเกตนะครับคือการแจกทานตรงนี้เนี่ยพวกแม่ม่ายที่ไม่ใช่แม่ม่ายคนยิวเนาะได้รับการแจกทานที่ไม่เป็นธรรมให้เบื้องหลังนิดหนึ่งก็คือปกติแล้วในสังคมยิวหรือแม้แต่ สังคม ในละแวกนั้นในแถวๆนั้นนั่นนะครับพวกผู้หญิงกับเด็กจะเป็นที่ดูหมิ่นและถูกเอาเปรียบเสมอเพราะว่า แล้วจะมีแม่ม่ายกับเด็กกำพร้าจำนวนมากเลยเพราะว่ามีผู้ชายตายในสงครามครั้งหนึ่งนี่เป็นแสนเลยนะครับพอเข้าสงครามทีหนึ่งเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็จะเป็นผู้ชายตายและผู้ชายเหล่านี้ก็มีครอบครัวเสร็จสงครามหนึ่งก็จะมีหลายบ้านทีเดียวที่มีหญิงม่ายแล้วก็มีเด็กกำพร้าแล้วคนสมัยก่อนนี่นะความมั่นคงในครอบครัวขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของผู้ชายมันไม่เหมือนสมัยนี้เพราะความแข็งแรงของผู้หญิงตอนนี้มันไม่ใช่เหมือนความแข็งแรงทางด้านกำลังแต่เป็นความแข็งแรงทางด้านสติปัญญาความแข็งแรงทางด้านการบริหารจัดการความแข็งแรงทางด้านความรู้อะไรเงี้ยนะแต่สมัยก่อนกำลังจริงๆเลยกำลังจริงๆหญิงม่ายกับเด็กกำพร้าเนี่ยจะถูกเอาเปรียบเสมอแล้วก็เป็นค่านิยมที่เป็นปกติของผู้คนแล้วความปกตินี้มันเข้ามาในคริสตจักรด้วยก็คือหญิงม่ายที่ไม่ใช่คนยิวเนี่ยจะได้รับการแจกทานที่ไม่เป็นธรรมต้องบอกก่อนนะครับว่า สังคมตรงนี้นะเป็นสังคมที่ยังอยู่ในการฟื้นฟูนะครับเพราะก่อนหน้านี้คนที่มีส่วนในการแจกทานเขาก็อยู่ในสังคมที่มีคนขายบ้านขายที่ดินเอาเงินมาช่วยเหลือกันใช่ไหมนะแล้วก็มีการอุทิศตัวให้กันและกันแล้วก็ประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็รักซึ่งกันและกัน แต่ว่าชีวิตเดิมๆที่มันยังมีอยู่มันก็ยังมีปัญหาหมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยทันทีที่เชื่อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชีวิตทั้งหมดดำก็กลายเป็นขาวทุกมิติทุกเรื่องจะมีหลายเรื่องทีเดียวที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนทันทีนิสัยเปลี่ยนเลยนะครับแต่ก็จะมีหลายเรื่องที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้แล้วพระเจ้าเองได้ให้ผู้เชื่อทั่วโลกเนี่ยต้องผ่านกระบวนการนี้ก็คือกระบวนการเติบโตจากแย่ๆเติบโตไปสู่ดีๆเนี่ยผ่านการเรียนรู้ผ่านการทำพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรเงี้ยก็เป็นวิธีหนึ่งที่พระเจ้าใช้ในการสร้างเรานะครับใช้ในการสร้างเรา เราผู้เชื่อในยุคแรกก็มีอย่างนี้เหมือนกันก็คือแจกทานอย่าง ไม่เป็นธรรมเรามาดูอีกมุมหนึ่งก็คือการแจกทานนี้คือการรับใช้พระเจ้านะคือการรับใช้พระเจ้าแต่ว่าการรับใช้พระเจ้าในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการรับใช้ที่ผู้นำคริสตจักรไม่เห็นด้วยเหตุฉะนั้นจึงได้ตั้งผู้แจกทาน7คนที่ประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นอกเรื่องนิดหนึ่งนะพี่น้องคนแจกทานเหล่านี้ไม่ธรรมดานะครับบางทีในสังคมธุรกิจปัจจุบันนี้บอกโอ้คนขายข้าวแกงไม่สำคัญอะไรเลยแต่คนที่จะมีคุณสมบัติขายข้าวแกงอะไรแบบนี้นะต้องประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างสองชื่อคือสเตเฟนและเฟลิปเนี่ยทำการอัศจรรย์นะครับถ้าในโบสถ์เรามีคนหนึ่งทำการอัศจรรย์ได้ห้ามฝนห้ามฟ้าได้รักษาโรคหายขับผีออกได้เขาเดินเข้ามาในคริสตจักรเราจะเรียกเขาว่าอาจารย์แล้วบอกอาจารย์ช่วยไปแจกข้าวแกงหน่อยโอ้แล้วก็บอกว่าไม่เหมาะสม <laughs> แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเราทำอะไรแต่มันเป็นเรื่องของผลของคริสตจักรคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการมีสันติการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการปรนนิบัติคริสตจักรด้วยแต่ต้องประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของข้างในใจที่ให้พระวิญญาณควบคุมคล้อยตามพระวิญญาณ พระวิญญาณประสงค์อะไรก็ไม่ขัดเลยที่เรียกว่าเราจะไม่ดับพระวิญญาณเราจะไม่ทำให้พระวิญญาณเสียใจ ชีวิตแบบนี้จะทำอะไรที่มันค่อนข้างแม่นยำไม่ผิดจากน้ำพระทัยพระเจ้านะครับแต่การแจกทานในตอนแรกๆที่มีปัญหาบอกกับเราว่าการรับใช้ไม่ได้มีคุณค่าในตัวมันเองนะการรับใช้เป็นเรื่องข้างนอกส่วนข้างในเนี่ยคิดอะไรดูหมิ่นคนอื่นหรือเปล่าเห็นว่าคนอื่นไม่สำคัญหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญ เรื่องนี้เนี่ยประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยก็คือมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่เอาการรับใช้มาทดแทนการเชื่อฟังเอาการทุ่มเท มาแทนการยอมจำนนพระเจ้าไม่รับนะครับต้องแก้ไขปัญหานี้ต้องแก้ไขต้องแก้ไขอีกเรื่องนึงเราจะสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ยให้ใจข้างในเนี่ยมันตรงเพราะพระเจ้าก็สอนเราชีวิตมันเริ่มต้นจากใจชีวิตมันเริ่มต้นจากใจมีอยู่ครั้งหนึ่งพระเยซูตำหนิผู้นำศาสนาว่าปากคุณมันจะพูดดีได้ยังไงในเมื่อคลังใจของคุณมีแต่เรื่องชั่วๆคุณคลังใจคุณสั่งสมอะไรคุณก็เอาสิ่งนั้นออกมาจากคลังใจของคุณในเมื่อข้างในมีแต่ชั่วคุณก็พูดดีไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นข้างในจึงสำคัญนะพี่น้องแล้วมีตอนหนึ่งที่อาจารย์เปโตรบอกไอ้นี่ผมจะไปแจกทานมันก็ไม่ควรงานหลักของผมก็คือพันธกิจแห่งพระวจนะและการอธิษฐานสองเรื่องนี้นะสองเรื่องนี้นะพูดตรงๆนะพันธกิจสองเรื่องนี้เนี่ยคือพันธกิจที่เกี่ยวข้องกับใจนะครับเกี่ยวข้องกับใจอาจารย์เปาโลได้พูดถึงว่าฤทธิ์อำนาจของเรานี่มันไม่ได้มาจากไอ้ที่ใครๆก็ถือว่ามีฤทธิ์อำนาจแต่มาจากพระวจนะของพระเจ้ามาโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่มีอำนาจสามารถทำลายป้อมและโน้มนำทุกความคิดให้ลงอยู่ใต้พระคริสต์เชื่อฟังพระคริสต์เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงข้างในเพราะถ้าข้างในไม่เปลี่ยนยังไงทุกข้างนอกก็ไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งที่เราทะเลาะกันเนี่ยเพราะเราให้คนบางคนมาเป็นผู้นำและให้คนบางคนมาทำงานอะไรบางอย่างเพราะเราเห็นเขาเข้มแข็งจริงจังกระตือรือร้นทุ่มเทแต่ถ้าข้างในนะไม่มีพระเจ้านะเขาก็จะใช้วิธีการข้างนอกมาแล้วบางทีก็จะสร้างปัญหาให้เราด้วยทำให้เราอึดอัดใจ พี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่รักษาใจข้างในไว้นะเวลายุ่งมากๆเวลากดดันมากๆเวลาไม่ว่างกันจริงๆนะอย่าตัดการอ่านพระคัมภีร์แล้วก็การอธิษฐานออกไปนะครับอาจารย์เปโตรไม่ตัดเรื่องนี้นะครับท่านไม่ตัดเลยนะครับพี่น้องเวลาเรายุ่งมากๆอย่าไปตัดสองเรื่องนี้ออกนะเพราะว่าสิ่งอื่นๆที่เราทำกันข้างนอกเป็นผลมาจากข้างในเป็นผลมาจากข้างในแน่นอนในคริสตจักรผมเชื่อว่าเราหลายคนก็คงจะเคยเห็นนะคนบางคนทำงานเก่งมากเลยแต่เราก็ไม่อยากเข้าใกล้เพราะเข้าใกล้ไปทีไรเราก็กระเด็นกลับมาทุกทีปากเขาเจ็บเพราะเขาเก่งไงก็ดูหมิ่นอะไรเราที่เราไม่เก่งเนี่ยซึ่งนั่นไม่ได้แสดงพระเยซูคริสต์อะไรในพระธรรมวิวรณ์ก็ตำหนิเรื่องนี้นะครับคริสตจักรเอเฟซัสก็โดนตำหนินะเรารู้ว่าเจ้าเหนื่อยเรารู้ว่าเจ้าทนเรารู้เจ้าว่าไม่เคยอ่อนละอาใจเลยแต่เราตำหนิเจ้านะคือละทิ้งความรักดั้งเดิมเสร็จแล้วกำชับคำสุดท้ายกลับใจใหม่กลับใจใหม่มาที่ใจ เพราะนั้นจงพัฒนาใจของเราอ่านพระคัมภีร์ทุกวันอย่าละเลยพันธกิจแห่งพระวจนะและการอธิษฐานถ้ายุ่งมากๆอย่าไปตัดการอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานถ้ายุ่งมากๆนะตัดไลน์ตัดเฟซตัดละครตัดข่าวตัดอินสตาแกรมตัดบอลตัด YouTube Netflix ตัดพวกนี้ไปก่อนนะพี่น้องเพราะพวกนี้เนี่ยมีแต่เสริมใจที่ต่อต้านพระเจ้าทั้งนั้นแข่งขันเอาชนะเย่อหยิ่งความรุนแรงทำลายอวดตัวอวดเก่งทั้งนั้นเลยยิ่งข่าวช่วงนี้ เรื่องเสี้ยมให้ทะเลาะกันเนี่ยมีอ่านบ่อยๆเราก็ชอบเสี้ยมรักษาใจให้รักผู้คนปรารถนาดีต่อผู้คนแบบที่พระเยซูคริสต์เป็นด้วยการ พันธกิจแห่งพระวจนะและการอธิษฐานเสมอขอเราร่วมใจอธิษฐานครับพระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระเจ้าที่เตือนเราว่าทุกอย่างมันเกิดจากใจข้างนอกดูเหมือนรับใช้ แต่ถ้าใจไม่สะอาดก็ไม่เป็นที่ยอมรับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเห็นความสำคัญของพันธกิจแห่งพระวจนะและการอธิษฐานเสมอขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะรักษาสิ่งนี้ไว้อย่างมั่นคงและขออวยพรเราด้วยที่ข้างในเราจะเห็นคุณค่าของทุกคนรอบตัวแม้แต่ตัวแสบทั้งหลายด้วยขอช่วยเราที่เราจะดีต่อทุกคนขอช่วยเราพระองค์เจ้าข้าเราต้องการความช่วยเหลือเพราะถ้าไม่มีพระองค์เราขมขื่นแน่นอนขออวยพรเราที่เราจะมีชีวิตที่สำแดงพระองค์อย่างแท้จริงกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับถ้าเห็นว่ารายการ CGN ไทยนี่มาจากพระเจ้านะครับอยากจะเชิญชวนให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแบ่งปันพระพรที่ได้รับช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับพี่น้องอธิษฐานเผื่อแล้วถ้ามีกำลังก็อยากให้สนับสนุนนะครับด้วยการถวายขอพระเจ้าอวยพรครับ